สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ มารวยมอเตอร์สาขาพิษณุโลกค่ะ เรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดให้ราคาสูง เราเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราการันตีได้เลยค่ะ ว่าจะไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำสวมซาก และจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ และ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานะคะ มารวยมอเตอร์ของเราขายไปมากกว่า หนึ่งหมื่น คันค่ะ ถ้าคุณอยากได้รถสวยคุณภาพดี สามารถโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่ หรือติดต่อได้ทางเพจ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ เรามีทีมงานติดต่อและคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าคุณอยากได้รถสวยคุณภาพดี เรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะ